สวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับโรงเรียนบ้านขนุน ซึ่งกิจกรรมยามเช้าของโรงเรียนบ้านขนุนได้แก่ กิจกรรมประกอบพิธีหน้าเสาธง ซึ่งจะประกอบด้วย 1. การเคารพธงชาติ 2. การร้องเพลงชาติ 3. การสวดมนต์ 4. การกล่าวดูอา 5. การกล่าวคำปฏิญาณ 6. การร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี หลังจากนั้นนักเรียนก็จะทำกิจกรรมหน้าเสาธงเพิ่มเติมได้แก่กิจกรรมเพื่อนกันฉันรักเธอ และกิจกรรมเล่าข่าวครับ และต่อไปเราไปพบกับรายละเอียดของกิจกรรมทั้งหมดได้เลยครับ
ทั้งหมดตรง
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
โตภะคะวะ พุทธังภควตังอภิวาเทมิ สวากขาโต
วะอัชฮะดุอันนะมุฮัมมัดรอซูลุลลอฮ์ ข้าพเจ้าขอพยานว่า ไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากพระองค์อัลลอฮ์
หนึ่ง สอง สาม สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงทิพวรรณ ดวงฤทธิ์ กำลังศึกษาอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ วันนี้จะมา
ครับสำหรับกิจกรรมของโรงเรียนบ้านขนุนก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับ และครั้งต่อไปเรามีกิจกรรมอะไรดีๆ จะมาแนะนำทุกท่านคอยติดตามรับชมได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ